บ้างที่เราเรียนไปแล้ว ในทวีปยุโรปกับทวีป แอฟริกาครับเนาะจริงๆภัยธรรมชาติเนี่ย มันเกิดในทั่วโลกใช่ไหมครับเนาะแล้ว บนทั่วโลกเนี่ยก็เผชิญภัยพิบัติมันก็เหมือนเหมือนกันแหละนะครับนะครับส่วนใหญ่เจอเหมือนกันแหละครับนะแผ่นดินไหวที่นู่นก็มีนี่มีทุกที่ครับ ครับนะแต่วันนี้แต่เราจะมาเรียนแค่เฉพาะของทวีปยุโรปกับแอฟริกาครับเนาะนะครับยุโรปก็จะมีภัยพิบัติที่มันแตกต่างจากแอฟริกาก็คือมี ภัยหนาวครับเนาะนะครับภัยหนาวนะครับนะแต่แอฟริกาก็จะมี ที่เด่นชัดก็คือภัยแล้งใช่ไหมล่ะนะครับเนาะดูจากพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศใช่ไหมล่ะมันก็ดูออกแล้วครับเนาะว่ามันจะประสบพบเจอกับภัยพิบัติอะไรบ้างใช่ไหมครับเนาะอ้าวเดี๋ยวนี้ครูยกตัวอย่างข่าวมาหนึ่งข่าวนะครับเนาะในยุโรปก็มีเหมือนกันแต่ไม่ใช่แล้งหรอกแต่เป็นร้อนนะครับนะยุโรปส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอร้อนใช่ไหมจะเจอแต่อากาศหนาวเย็นใช่ไหมครับเนาะแต่มันก็มีร้อนเหมือนกันนะครับนะมันเป็นคลื่นความร้อนนะครับนะลองสังเกตจากข่าวนี้นะครับนะ
ครับก็กำลังเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญพร้อมรับกับฤดูร้อนที่จะมาพร้อมกับภัยแล้งรุนแรงนั่นเองนะครับซึ่งในบางพื้นที่เนี่ยเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกษตรกรต่างคาดว่าผลผลิตของพวกเขาเนี่ยจะย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายสิบปีครับ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทำให้ภูมิภาคร้อนขึ้นและแห้งแล้งขึ้นนะครับภัยแล้งติดต่อกันหลายปีก็ทำให้สำรองน้ำใต้ผิวดินหมดลงผืนดินแห้งแตกระแหงในสเปนภาคใต้ของฝรั่งเศสอิตาลีและในหลายประเทศของแอฟริกาเหนืออย่างเช่นตูนิเซียขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำและอ่างเก็บน้ำที่ลดลงกำลังเป็นภัยคุกคามต่อการผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำในช่วงฤดูร้อนนี้แล้วก็เป็นปัญหาต่อการเข้าถึงน้ำดื่มด้วยเช่นกันนะครับ ขณะที่อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นในช่วงฤดูร้อนนักวิทยาศาสตร์เตือนว่ายุโรปอยู่ในเส้นทางที่จะเผชิญกับฤดูร้อนที่โหดร้ายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ประสบปัญหาสภาพอากาศร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่แล้วซึ่งทำให้เกิดภัยแล้งที่บรรดานักวิจัยของสหภาพยุโรปบอกว่าเลวร้ายที่สุดในรอบอย่างน้อย500 ปีนะครับ วิมเทียรี่นักวิทยาศาสตร์สภาพอากาศจากมหาวิทยาลัย VUB ในเบลเยียมบอกว่าทะเลทรายซาฮาราที่แห้งแล้งมากสภาพอากาศทางตอนใต้ของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกำลังเคลื่อนตัวไปทางเหนือดังนั้นจึงคาดว่าจะมีสภาพอากาศที่แห้งกว่านี้ทั่วทั้งภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนและสิ่งนี้ก็จะก่อให้เกิดผลกระทบมากมายต่อเกษตรกรและครัวเรือนแล้วก็ต่ออุตสาหกรรมด้วยเช่นกัน แม้ว่าจะมีการคาดการณ์มานานแล้วนะครับแต่การเตรียมการรับมือก็ล่าช้าพื้นที่เกษตรกรรมหลายแห่งยังไม่ได้นำวิธีการประหยัดน้ำมาใช้อย่างเช่นการให้น้ำแบบเหมาะสมหรือว่าเปลี่ยนไปปลูกพืชที่ทนแล้งอย่างเช่นทานตะวันด้วยนะครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นยุโรปใต้ใช่ไหมมันค่อนติดกับทวีปเลยนะ
แอฟริกา
แอฟริกาเนาะมันก็เลยทำให้ ได้ผลพวงมานิดนึงครับเนาะเพราะมันอยู่ใกล้กับแอฟริกาครับเนาะนะครับแต่ถ้าโซนบนๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้ครับเนาะ อ้าวคราวนี้ นอกจากมันมีภัยแล้งแล้วมีความร้อนเนี่ยจริงๆมันมีอีกหลายอย่างนะทั้งอุทกภัยนะครับนะอุทกภัยทั้งแผ่นดินไหวก็มีนะครับนะครับเยอะนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนนะครับนะว่ามันมีอะไรบ้างมันเกิดที่ไหนบ้าง เอาคนส่วนใหญ่นะครับเวลาเกิดภัยพิบัติเนี่ย เธอเคยเจอภัยพิบัติไหมตัวเองอะเคยเจอไหม เคยเจอไหม มีใครเคยประสบพบเจอภัยพิบัติตัวเองไหมมีไหม มีปะ เคยผ่านน้ำท่วมมาเคยผ่านอะไรเคยไหมไม่เคยใช่ไหม
เคยครับ
น้อยคนจะเคยเนาะนะครับนะแต่ครูก็เคยนะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นภาพติดตาฝังใจนะครับนะอ้าวถ้าคนไม่เคยเจอเนี่ยเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเงี้ย เธอรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก
เอออันดับแรกเลยเธอกลัวตื่นเต้นใช่ไหมทำอะไรถูกไหม
วิ่งครับ
เออคิดอะไรไม่ออกก็วิ่งก่อนใช่ไหมทำอะไรไม่ถูกฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเรียนไปด้วยเนาะได้ความรู้ไปด้วยนะครับนะได้การ เตรียมพร้อมการรับมือด้วยนะครับนะเวลาเราประสบพบเจอกับตัวเองนะครับเนาะนะครับ แต่เนี้ยเราเรียนรู้นะของทวีปยุโรปและแอฟริกานะครับนะอ้าว เดี๋ยวก่อนค่อยไปต่อหนูกด stop ให้กูซิแล้วก็กดทายใหม่ให้กูหน่อยเดี๋ยวมันยาวเกิน เดี๋ยวมันมีทั้งหมดอยู่6ตอนนี้ครู กำหนด ภัยพิบัติเนี่ยมีอยู่6อย่างแบ่งออกเป็นยุโรปเนี่ย4อย่างนะครับนะ4ภัยพิบัติแล้วก็แอฟริกาเนี่ย2ภัยพิบัตินะครับนะมันมีทั้งหมด6กลุ่ม ครูให้นักเรียนเนี่ย นับ1ถึง6นะครับนะ อย่างเช่นหนูนับ1นะ ครูจะไม่เรียงหน้าดานนะครูจะเปลี่ยนใหม่1คนที่หลัง2นะหนู3 4แล้วก็มาขึ้น5ใหม่นะ5แล้วก็มา6แล้วก็นับ1ใหม่นะโอเคไหมงงไหม งงไหม นับเป็นแนวถอยหลังไปอ่ะ อย่างเช่นคนนี้คนนี้ก็นับเลข1ไป นี่ก็นับเลข2นะ3 4แล้วก็มา5แล้วก็มา6นี่นะผมก็เริ่ม1ใหม่นะโอเคไหมครับไล่แบบนี้ไปเนาะจนหมดห้องนะครับนะ
เป็น
คุณจะแบ่งใช่ครับ นับเป็นแนวนี้อ้าวถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับหนู
สอง สาม สี่ ห้า หกเฮ้ยเออ
อ่ะ
เขาบอกเริ่มได้
ไม่ใช่ลืมไปอ่านกี่ได้นะ5ใช่ไหมหนู5เนาะแต่4เนาะอ่ะคนนี้อ่ะคนนี้5อ่ะลืมไป
หนึ่ง สอง
อ่ะ3
สี่
ห้า หก
อ่ะ1
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หกหนึ่ง
สองหก
สามสี่
อ้าวหนูจำเลขหนึ่งไว้
หนึ่ง
เอาจดหมายเลข เล็กๆไว้ตรง สมุดก่อนนิดนึงอย่าลืม ตรงไหนก็ได้สมุดนิดนึงอย่าลืมในหน้าถัดไปนะครับที่เราจะเรียนเนาะ จดไว้ก่อน
1 2
อ้าวใครได้เลขหนึ่งยกมือขึ้นสิจะนับเลขกี่คนเลขหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่เอาเลขสองยกมือขึ้น สี่คนโอเคเลขสาม เลขสี่ ห้า หกหกจะเหลือแค่สามคนละ โอเคครับคุณลง อ้าว ภัยพิบัติที่ครูจะให้นะครับนักเรียนนะครับ หมายเลขหนึ่งจดไว้นะ ภัยพิบัติแรกนะครับนะครูจะบอกภัยพิบัติของทวีปยุโรปก่อนนะครับนะได้แก่ อันที่หนึ่งก็คืออุทกภัย ใครได้หมายเลขหนึ่งหนูเขียนไปเลยครับภัยพิบัติก็คืออุทกภัยครับ หมายเลขสอง คลื่นความร้อน สองคลื่นความร้อน หมายเลขสาม หัวข้อคือแผ่นดินไหวครับ หมายเลขสี่ ภัยหนาวครับ หมายเลขห้า ภัยแล้งครับ ตั้งแต่เลขห้ากับเลขหกอันนี้จะเป็นภัยพิบัติที่มันเกิดแอฟริกานะ เป็นของที่แอฟริกาครับนะเลขห้ากับเลขหกนะ
ค่อนข้างจริง
หมายเลขห้าภัยแล้งเนาะหมายเลขหก หมายเลขหกอุทกภัยเหมือนกัน หมายเลขหกอุทกภัยในลุ่มแม่น้ำหลักเขียนไปว่าหมายเลขหกนะอุทกภัยในลุ่มแม่น้ำหลักนะทวีปแอฟริกามันจะมีลุ่มแม่น้ำสำคัญอยู่นะครับนะ ในแอฟริกานี่แม่น้ำอยู่แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำ
แล้วมีแม่น้ำอีกอะนอกจากแม่น้ำอะไรแล้ว
มี
แม่น้ำอะไร
แม่น้ำ
แม่น้ำอะไร
มี
แม่น้ำอะไรอีกไนเจอร์แม่น้ำ คองโกไงที่สำคัญตอนกลางประเทศไงนะครับนะ มันมักจะมีน้ำท่วมบ่อยนะครับนะก็เลยยกเอาปัญหานี้ขึ้นมาอีกทีนะครับนะอ้าว ทวนใหม่อีกรอบนึงเบอร์หนึ่งอะไรนะครับ
อุทกภัย
สอง
คลื่นความร้อน
ความร้อน
สาม
แผ่นดินไหว
สี่
หนาว
ห้า
ไฟแรง
หก
อุทกภัยลุ่มแม่น้ำหลัก
โอเคหกอย่างครับนะอ้าว หกอย่างดังต่อไปนี้ เธอต้องทำอะไรบ้างล่ะ เธอไปแบ่งมาเองนะ หกอย่างต่อนี้ทำอะไรบ้างหนึ่ง หัวข้อย่อยของมัน นะครับนะต้องทำอะไรบ้างหาอะไรบ้างจะต้องรู้อะไรบ้างหนึ่งคือ หาความหมายของมัน ความหมายของมันก่อนคืออะไร หนึ่งความหมาย สอง สาเหตุมันเกิดจากอะไร ทุกภัยพิบัติมันต้องมีสาเหตุนั่นเองนะ เรารู้ความหมายแล้วว่ามันคืออะไรสองมันต้องมีสาเหตุมันต้องเกิดจากอะไรนะครับนะ ขนาดคนเรารักกันมันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมคนชอบกันต้องมีที่มาที่ไปใช่ไหมล่ะ
ที่เดิม
ภัยพิบัติก็มีเหมือนกันสิ อ้าวต่อไปมีสาเหตุแล้ว
แต่ชอบกัน
ผลกระทบ
แอน
ว่ามันส่งผลอะไรบ้างมันเกิดจากอะไร
เฮ้ย
มันเกิดขึ้นมาแล้วมันส่งผลกระทบอย่างไรมันสร้างความเสียหายให้แก่ชีวิตทรัพย์สินหรือธรรมชาติยังไงบ้างนะครับนะนะครับ
มอง
สามผลกระทบสี่ แนวทางการจัดการกับปัญหาไงดีล่ะ ก่อนเกิดทำยังไงดีขณะที่มันเกิดก็ทำยังไง หลังจากเกิดเสร็จแล้วทำยังไงดีนะครับนะ
แนวทางการจัดการการ
แนวทางการจัดการครับ ก่อนจะเกิดภัยพิบัติทำยังไงดีอะจะเตรียมตัวยังไงดีอะตอนมันเกิดแล้วทำยังไงต่อแล้วครับเนี่ยมันเกิดแล้วพอมันเกิดเสร็จปุ๊บหลังเกิดเราก็ทำยังไงล่ะครับเนี่ยครับนะ อ้าวสุดท้าย ยกตัวอย่างเหตุการณ์ นะครับนะยกตัวอย่างเหตุการณ์
ตอนนี้
มาหนึ่งเหตุการณ์ พร้อมอธิบายเนาะ ว่ามันคือที่ไหนพร้อมกับอธิบาย นะครับให้เข้าใจเนาะ ว่ามันเกิดที่ไหนมันเกิดจากเพราะอะไรมีผู้คนล้มตายหรือมีอะไรเสียหายเท่าไหร่ครับเนาะ มีแค่นี้ มีเท่านี้ครับ มีอยู่5หัวข้อ ตกเอามาเองเดี๋ยว เหมือนที่เทียนบอกดูสต็อกนะเดี๋ยวมันจะยาวเกิน
ข้อห้าคืออะไรครับ
ข้อ5ยกตัวอย่างเหตุการณ์มาหนึ่งเหตุการณ์ครับพร้อมอธิบายนะอย่างเช่นว่ามันเกิดที่ไหนเกิดประเทศอะไร นะครับเอาที่มันอยู่ในทวีปนั้นนะทวีปที่เราเรียนนะยุโรปกับแอฟริกาเท่านั้นนะครับนะเกิดที่ไหนเกิดเมื่อไหร่ นะครับ มันเกิดจากอะไรแล้วมันมีความเสียหายอะไรบ้างครับเนาะ
ใช้โทรศัพท์ค้นหาข้อมูลได้
ไม่ได้หรอกหนังสือนี้ เลือกเอาครับ
ต้องไปหาคนที่เห็นอยู่
อ้าว หนูกด stop ดูสิเดี๋ยวถ่ายใหม่มันยาวเกิน ว่าจะถ่ายไม่ดูอ่ะ อ้าวต่อครับเดี๋ยวครูจะให้กระดาษ A4 คนละแผ่นเธออยู่กลุ่มเดียวกันก็จริงแต่เธอปรึกษากันเลยว่าใครจะเอาหัวข้อไหนเดี๋ยวทำใส่ A4 แล้วมาต่อกันนะครับนะแต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าชั่วโมงเนี้ย ไม่ทันนำเสนอไม่เป็นไรครูไม่ซีเรียสหรอก ยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้วแหละนะครับนะเราอาจจะเลื่อนไปนำเสนอชั่วโมงหน้าก็ได้แต่ชั่วโมงเนี้ยขอให้เธอเนี่ยทำข้อมูลให้ร้อยก่อนเนาะนะครับนะแล้วเอามาต่อกันเป็นเรื่องราวเดียวกันก่อนนะครับนะนำเสนอค่อยชั่วโมงหน้าก็ได้ไม่ว่าครับเนาะ
งง
อ้าวฉะนั้นเดี๋ยวครูให้ A4 นะครับคนละแผ่นเนาะแล้วเธอจะมีสมาชิก 3-4 คนแล้วก็แบ่งกันแล้วกันว่าจะเอาหัวข้อไหนบ้างเนาะแล้วสุดท้ายเอาเนื้อหามาต่อกันนะโอเคไหมครับงงไหม
ไม่
มีใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นใครไม่เข้าใจยกมือขึ้น
อ๋อ
มีไหม นะครับอ่ะเดิน หนูจะทำเป็นแผนผังใช่ไหมก็เดินได้หมดครับขอแค่เอามาต่อกันได้อ่ะ เกินไหมเนี่ยกูรักเกินโอ้
ใครอยู่กลุ่มหนึ่งบ้าง
ใช่
กลุ่มหนึ่งกลุ่มอะไร
110อ่ะ
เนยใช่ไหม
ขออันสุดท้ายได้ไหม
นะอยู่กับพี่โอมนะ
ได้
ก๊อฟใครอยู่สามอะไรไอ้บ้านเรียกอะไร
ครับ
ข้อสอง
พอไหม
ยาวข้อไหน
ขอห้านะ
งั้นฉันขอเอาอันแรกนะสี่เลยไม่ใช่ไหมหาความหมายว่าอะไร เดี๋ยวพี่หาความหมายให้นะ
พอไหมครับ ใครไม่ได้
ว่านี่
ใครยังไม่ได้กระดาษมีเอ่ย มีไหมครับ
เอาร้อย
ไม่ได้หรอ
อยู่อะไรกลุ่มอะไร
ไม่ได้
แล้วพลอยพลอยกลุ่มอะไรพลอย
นี่ทำอะไร
ภัยพิบัติ
พลอยอยู่กลุ่มอะไร
ไอ้หนาวเนี่ย รุ่น
อินเดียเอาอะไร
130
เองเอาข้อสามข้อสี่
นะ เดี๋ยวเราข้อหนึ่งข้อสอง
เจอแล้ว เองหาอะไรเจอแล้ว
เพื่อนบอกว่าเขาไม่ตอบใช่ไหม เรียกว่าอะไรดีวะ
มึงอย่าเปิดได้เลย การไม่การเป็นเกมไม่ได้ผิดเลยแต่ เขาระแวง
เอา มันหลุดเองนะน่ะ
แต่ว่าขนาดเรา
ยอมถามยอมดีไม่ควรหรือเปล่า ไม่ยอม
สวย
โลที่สอง
พี่จ้าเอาสามข้อนี้นะ
ครูว่าทำอะไรเหรอคะ อธิบายให้หนูฟังหน่อย
ไปศึกษาหาข้อมูลของกลุ่มอื่นครับ แต่ละภัยพิบัติครับ เราจะเอาแค่3หัวข้อหลักๆ ก็คือสาเหตุผลกระทบและก็การจัดการภัยพิบัติ
อันไหนก็ได้เหรอ
เอากลุ่มอื่นครับยกเว้นกลุ่มตัวเองครับ
อันไหนก็ได้ ตัวอย่างใช่ค่ะไม่ยก
แต่ไม่ใช่สรุปแบบไม่เข้าใจนะ
นักจิตวิทยาอยู่เนี่ย
ไปไหนกันนั่นน่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำเสนอแบบทาง
ดังๆเลยครับ
ภัยหนาวครับ ความหมายเป็นภัยที่ภัยหนาวเป็นภัยเกิดจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดมีอุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียสและลดมาอย่างต่อเนื่อง สาเหตุเกิดจากลมหนาวจากที่ เกิดจากความเย็นจากมวลอากาศที่หนาวเย็นกว่าจากเขตไซบีเรียแผ่ลงมาสู่พื้นที่ทวีปยุโรปที่อุ่นกว่า ทำให้บางพื้นที่มีอากาศลบ10องศาเซลเซียส
ผลกระทบนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวเย็นจัด เนื่องจากร่างกายไม่สามารถทนกับสภาพอากาศได้นะคะ แล้วก็การคมนาคมก็เป็นการคมนาคมจะลำบากนะคะสนามบินรถไฟต้องหยุดให้บริการ เกิดหิมะตกหนักนะคะ มีพายุหิมะทำให้มีหิมะท่วมกองสูง และทำให้มีผู้คนที่ไม่สามารถทนอากาศหนาวเย็นได้เสียชีวิตค่ะ แนวทางการจัดการก่อนเกิดภัย ให้ติดตามสภาพอากาศนะคะ แล้วก็เช็คเตาผิงไฟหรือเสื้อผ้าที่ป้องกันความหนาวได้นะคะ ขณะเกิดภัยไม่ควรออกจากบ้าน หรือถ้าออกจากบ้านนะคะก็ต้องสวมเสื้อ
เสื้อ
สวม ใส่เสื้อผ้าที่หนาวที่ใส่เสื้อผ้าที่หนาว
ต่อเลย
หลังเกิดภัยนะคะก็ให้เช็คสภาพอากาศนะคะ ภาครัฐควรที่จะเตรียมรถไถมาไถหิมะค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในทวีปยุโรปนะคะ เกิดในพ.ศ. 2555 ค่ะ เกิดสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดนะคะ สภาพอากาศหนาวเย็นลดอุณหภูมิลดเหลือ-40 องศาเซลเซียสนะคะทำให้มีผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็ขาดแคลนอาหารค่ะ
ไอ้-40 องศานี่มันยิ่งกว่าตู้เย็นอีกนะ ช่องฟิตเธอนี่กี่องศา อันนี้-40นะมัน เอากับช่องฟิตเลยนะบอกให้
แล้วมันหนาวขนาดนั้น
เอาหนาวขนาดนั้นเลยจริงๆถ้าจากน้ำเป็นน้ำแข็งเนี่ยกี่องศาล่ะ
ใหญ่
เออจุดจะแข็งที่ไหน
0.4แข็งครับ
ฮะ
0 องศาถึง
เออ0 องศาไงก็โคตรหนาวนะจากน้ำเป็นน้ำแข็งไงแต่อันนี้-40 องศาคิดว่ามันหนาวขนาดไหนล่ะ เออ ใช่ไงมันจุดก็แข็งนะครับจากน้ำมันเป็นน้ำแข็งแล้ว0 องศา ถ้าหลังจากนั้นก็เหมือนช่องฟิตอะเราอยู่ได้ไหมล่ะ
ประเทศไทยจะมีหิมะ
โอ้ มันไม่มีหรอก
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนออุทกภัยในแม่น้ำสำคัญของแอฟริกา ความหมายอุทกภัยเป็น ภัยที่เกิดจากภาวะ น้ำท่วม ฉับพลันหรือสภาวะที่น้ำไหลเอ่อล้นฝั่งแม่น้ำหรือเกิดจาก การสะสมของ น้ำที่ระบายไม่ทัน สิ่งโดยปกติแล้วไม่ได้อยู่ใต้ระดับน้ำ อุทกภัยในทวีป แอฟริกาเกิดในบริเวณกลุ่มแม่น้ำสำคัญ
สาเหตุอุทกภัยในกลุ่มแม่น้ำคองโกเกิดจากฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ตอนกลาง เอ้ยตอนเหนือ และส่งผลต่อการไหลของ แม่น้ำคองโก อุทกภัยในลุ่มแม่น้ำคองโก ปริมาณน้ำฝนที่มหาศาลจะไหลผ่านแม่น้ำไนล์ ทำให้เกิดน้ำท่วม บริเวณฝั่งแม่น้ำไนล์และ ในประเทศอียิปต์ ผลกระทบ 1. สร้างความเสียหายแก่ อาคารบ้านเรือน 2. พื้นที่ทางเกษตรกรถูกทำลาย 3. มลพิษทางน้ำ น้ำเน่าเสียจากการขังของน้ำเป็นเวลานาน
แนวทางการจัดการก่อนเกิดภัย 1. ติดตามสภาพอากาศทางราชการ 2. เตรียมวางแผนในการอพยพ ขณะเกิดเหตุ 1. ติดตามข่าวสาร 2. ไม่เข้าใกล้อุปกรณ์ไฟฟ้า หลังเกิดภัย 1. ทำความสะอาดบ้านเรือน 2. ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงาน ยกตัวอย่างการเกิดภัย เหตุการณ์อุทกภัยในประเทศคองโก พ.ศ. 2559 สาเหตุ เกิดจากน้ำท่วมฉับพลัน จากฝนที่ตกหนักในช่วงเดือนธันวาคม พ.ศ. 2559 ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลกระทบส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 50 คน ไร้ที่อยู่อาศัย 10,000 คน อาคารบ้านเรือนเสียหาย 3,000 หลังคาเรือน กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนอื่นฟังนะครับคือเรียกโทรศัพท์นะเนี่ย พร้อมยัง พร้อม พร้อม เราก็เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอ คลื่นความร้อนนะคะ คลื่นความร้อนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่มีสภาวะ อุณหภูมิสูงกว่าปกติ มากกว่า 35 องศาเซลเซียสนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลานาน เป็นเวลาหลายวัน
สาเหตุเกิดจากอากาศร้อนจัดสะสมอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งในแผ่นดิน กระแสลมจากทะเลทรายในทวีปแอฟริกาพัดพามา เกิดความแปรปรวนความร้อนในอากาศอุณหภูมิสูงกว่าปกติ
ผลกระทบ เพิ่มโอกาสไฟป่ามากขึ้นจากอากาศที่ร้อนกว่าปกติ อุณหภูมิสูงขึ้น จึงเป็นเชื้อไฟอย่างดีทำให้พืชพันธุ์ถูกทำลาย ส่งผล ให้สัตว์ป่าลดลง เกิดการเจ็บป่วยจากโรคที่เกี่ยวกับความร้อน เช่น อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า หากรุนแรงมากอาจเป็นโรคลมแดดที่อาจถึงขั้น เสียชีวิต สิ้นเปลืองพลังงานมากขึ้นจากการใช้พัดลม เครื่องปรับอากาศช่วยทำความเย็น
แนวทางการจัดการนะคะ ก็ก่อนเกิดภัยนะคะ ให้เตรียมม่านมู่ลี่ และกันสาดให้พร้อม เพื่อป้องกันแสงแดดเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานของเครื่องปรับอากาศหรือพัดลม แล้วก็ต้องคอยติดตามข่าวฟัง รายงานพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับคลื่นความร้อนค่ะ ขณะเกิดภัยนะคะ ก็ติดตามข่าว ฟังพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับคลื่นความร้อนอย่างใกล้ชิดค่ะ แล้วก็เมื่อออกไปที่กลางแจ้งนะคะ ให้สวมใส่เสื้อแขนยาว หมวก แว่นกันแดดค่ะ หลังเกิดภัยนะคะ หากป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับคลื่นความร้อนให้ไปพบแพทย์ แล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานนะคะ ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะ
ตัวอย่างเหตุการณ์คลื่นความร้อนสูงในทวีปยุโรป ปีพ.ศ. 2546 เหตุการณ์ สาเหตุเกิดจากความร้อนสูงในยุโรปใต้และยุโรปตะวันตก ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 37 องศา ผลกระทบทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 70,000 ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังทำให้โรงไฟฟ้าดับ และทำให้เทือกเขาแอลป์ละลายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พูดเลยนะ เทือกเขาแอลป์
ต้องมาแอลแอลถึงตาตัวเองเถอะ เอาเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอภัยแล้ง ความหมายของภัยแล้งนะคะ เป็นภัยที่เกิดการมีฝนตกน้อยกว่าปกติ เป็นต่อเนื่องเป็นเวลานานทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร ความรุนแรงของช่วงฝนแล้งนั้นขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศ ระยะเวลาที่เกิดความแห้งแล้งและขนาดของพื้นที่ค่ะ สาเหตุ 1. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลก 2. การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทร 3. การเปลี่ยนแปลงของกระแสลมกรด 4. ลักษณะภูมิประเทศค่ะ
ผลกระทบ การเกิดอุทกภัยหรือการขาดแคลนอาหาร เพราะภัยแล้งทำให้อาหารและผลผลิตปศุสัตว์ลดลง หรือเพาะปลูกไม่ได้ผล ปัญหาที่ตามมาคือการภาวะทุพโภชนาการหรือโรคระบาด แนวทางก่อนเกิดภัย ติดตามข่าวสารจากราชการ และเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน 2. จัดการวางแผนแหล่งใช้น้ำที่ดี เช่น การนำน้ำมาใช้หมุนเวียนโดยผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพ หลังเกิดภัย สร้างแหล่งเก็บน้ำเพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดิน สร้างเขื่อนหรือคูน้ำเพื่อระบายน้ำสู่ดิน สอง ประสานงาน ความร่วมมือกับ ชุมชนท้องถิ่น เช่น เอธิโอเปีย และกับต่อองค์การอาหารและ เกษตรแห่งประเทศ ของ ประเทศชาติ
ตัวอย่างภัยแล้งในจะงอยแอฟริกาในปี พ.ศ. 2554 สาเหตุเกิดจาก ลานีญาซึ่งรุนแรงกว่าปกติทำให้ ส่งผลต่อการเกิดภาวะภัยแล้ง ในพื้นที่ ของจะงอยแอฟริกา ผลกระทบทำให้มีผู้ประชากร มากกว่า 13.3 ล้านคนต้องอดอยากและมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100,000 ราย และปัญหาตามมาอีกก็คือโรคระบาดซึ่งไม่มีสุขอนามัยที่ดี
เธอไปหาสิ ไอ้โรคระบาดที่มันตามมาในภัยแล้งโรคอะไร หาหน่อย เอาชื่อโรคอะไร อยากรู้โรคอะไรนะ